สองพัน
ก็จะสองพัน
พันเบลเท่าไหร่
ศรรามห้าร้อยพี่เต๋าห้าร้อยนุ่นห้าร้อยพี่บาสห้าร้อยที่เหลือเบลเอาไปเลย
เบลเอาไป
อ่า
เฮ้ย มึงได้เยอะกว่าเขาเลยว่ะ
อ่ะเอาจะถ่ายรูปก่อน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว้าวลงตัวว่ะคันดูเปล่าเนาะ
เฮ้ย มันจะจบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
กูจะเล่นลิเกอย่ารำคาญว่ะ
กูก็อยากเล่นนี่แหละ และตังกูอะ
เวลาเขานั่งดูเรื่องมันต้องโชะโชะโชะ
กูก็อยากโชว์นี่แหละ ตังกูอะมึงไปอยู่กับเขานุ่นนุ่นไปอยู่กับมิตรนุ่นมิตร
อ๋อ มิตรภาพ
มิจฉาชีพ สองหมื่นเอามาตอนไหน
เออเออเออ
ตั้งนานแล้วเมื่อคืนยังบอกว่าเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้อยู่เลย
ตอนนั้น อ่ะแล้วไปยืมที่ไหน วันนั้นเข้าไปที่บ้าน ยืมที่บ้าน
อืม
อ้าวแล้วมาทวงอะไรที่นี่ ยืมที่ไหนใช้ที่นั่นเว้ยโอ้โหหัวหน้า ยืมที่บ้าน
เออว่ะ
ผมก็ต้องเข้าไปใช้ที่บ้านมาทวงผมที่นี่
เออเออ
ใครจะไปให้ไม่ได้หรอก
แล้วมึงจะไปบ้านเขาเมื่อไหร่น่ะ
ไม่มีกำหนด กูสบายใจถ้ากูไปของกูเองสวยมากเลยนะแต่เขาไล่ปั้มผู้ชาย
เออ
นะนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซื้อเป๊ปซี่ให้เอาไหมมึงกิน
จริงเหรอ
ดีเลย
ขนาด
ดีเลยหลานไปเอามาลูกปะ
ประชด นี่ผู้หญิงคนนี้สวยด้วยไล่ปั้มผมมา
ได้ป้ามา
ใช่
เดี๋ยวกูไปดูหน้าก่อน
ไปดูสิเอ้าทำไมอ่ะ
ไป
หันกลับแล้วไม่ทัน
เป็นไร
หึ
เสียเวลากินลูกอันหมด
ลูกชิ้น
เริ่มเป็นชิ้นๆเขาเรียกเป็นอันได้ไม่เป็นไร
ตลกหรือตะกะเนี่ย
สองอย่าง
บ้านดิ
อืมเขากลับไปกินบ้าน
แล้วได้นับเปล่าว่าถุงนึงมีกี่ไม้อ่ะฮะ
และกินของเขาจริง ๆ ด้วยกู
สิบสิบ
ไม่เป็นไรกินไปเถอะเหลือน้ำจิ้มให้ด้วยแล้วกัน
เออหวานนี่จะกินก็กินตะกะมุมมาม
นี่เห็นว่าไอ้เรื่องจริงร้านร้านนี้ อันนี้พูดเรื่องจริง
เออ
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยจริงครับขอบคุณมากครับ
ปกติจะไอ้นี่ใช่ไหม
ปกติเนี่ยหมูผสมแป้ง
เออ
แต่ร้านนี้อ่ะ
แป้งล้วนๆเลย
ไม่ผสมเนี่ย
ไม่ผสมแม่
เออได้โปรตีน
ไม่บอกก็จะได้มาปะหน้ามั่งหน้าหมอง
คนละแป้งกันคุณนะ
สวัสดีครับคุณ
ขอบใจนะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าลงบางคนแม่ง
เอ่อ ผมรบกวนคุณผู้หญิง ถ้ามีธุระเนี่ยหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ว่าเธอก็ยังก็สะกิดเบาๆหน่อยค่ะ
อ้าวเด็กร้องไห้ทำไมอะลูก ไม่เงียบเดี๋ยวพี่กินตับนะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเด็กมันก็ย้อนกลับมาหลอกกินตับไม่กินตีนเหรอพี่
กินลูกชิ้นไปก่อนเถอะ
ซุปเปอร์ตีนไก่ไง
มาได้ไง มาได้ไงเนี่ย
แอบแอบดูก่อนเนาะ แอบดูก่อน วิเขาจะให้รางวัลก็ให้รางวัลไปก่อนเดี๋ยวเราไปแอบดูทีหลังก็ได้
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ฮัลโหล
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อาประกาศรถหน่อยนะครับ
ถ่ายรูปกันเนอะ
หนึ่งกอไก่ททหารนะครับเก้าห้าศูนย์หกขยับรถท่านด้วยนะครับทะเบียนกรุงเทพนะครับหนึ่งกอไก่ททหารเก้าห้าศูนย์หก
เฮ้ย
ได้ครับแปแปแปซิฟิกพาร์คศรีราชานะครับ ขอบคุณนะครับ
อืม
แบ่งกัน
แบ่งกัน
เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยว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 
เอาให้มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่อยถ่าย
ต้องคุยก่อนเลย
ถ้าไม่รู้จำนวนเงินไม่ต้องถ่าย
แป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
เท่าไหร่
เขาให้มาเท่าไหร่
ห้าคนสองพัน
ห้าคนสองพันคนเท่าไหร่
ก็ สลามห้าร้อยพี่เต๋าห้าร้อยนูนห้าร้อยเบลห้าร้อยที่เหลือ เบลก็เอาไป
เหลือเหลือบ้านเอาไป
เฮ้ยพี่บาสห้าร้อยไง
บ้าห้าร้อย
ที่เหลือเบลเอาไป
อ๋อ
เออ ลงตัวแล้ว ถ่ายรูปเลย
ตัวแล้วเนาะ
สองพัน
เข้าใจสองพัน
พัน
เบลเท่าไหร่
ศรรามห้าร้อยพี่เต๋าห้าร้อยนุ่นห้าร้อยพี่บาสห้าร้อยที่เหลือเบลเอาไปเลย
เบลเอาไป
อ่า
เฮ้ย มึงได้เยอะกว่าเขาเลยว่ะ
อ่ะเอาจะถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รูปเร็ว
เดี๋ยวก่อน เอาดีๆ ครบปะเนี่ย
หน้าดีๆแปซิฟิกออกแล้ว
ไอ
ไม่ใช่แปซิฟิก อันนี้สามเหลี่ยมทองคำครับ
เร็ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผมครับ
ตามนี้นะแบ่งตามนี้เลย
แบ่งกันแบ่งกัน
เดี๋ยว
ได้ได้ข้างหลัง
เอาคนละห้าร้อยที่เหลือเบลไปเลย
เออดีว่ะเบลมันได้เปรียบอะนะ
ได้เต็มเต็มๆได้เต็มเต็มๆใครครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ทุกคนปะครับเนี่ย ใคร
ครับ โอ้ใจลิง
เอ๊ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่มาจากสารประการ
เปิดเนี่ยแกเปิดเนี่ยมาแต่
เดี๋ยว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 มึงสวดอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวแผ่เมตตาให้พ่อไง
ได้ครับ
พ่อกูยังอยู่
ขอบคุณครับ
เอากี่ไม้
ห้า
ห้าไม้เหรอ่ะ
ระวัง
อ๋อ เอามาสามก่อนก็ได้ สามก่อน อะไรของพี่เนี่ย
อืมเอา
ครับ
เอาสามไม้มึงไม่เอา
หนูจะพี่ถามหนูว่าเอากี่ไม้
อ่า
หนูบอกว่าเอาสามไม้
เออก็นี่อ่ะไม้ยังไม่มีลูกชิ้นเลย
อืม
ก็เอาไปเถอะเพราะงั้นอ่ะ
โอ้อ่ะที่แบ่งกัน
สวดสวดห้ากว่า
ห้าร้อยนะห้าร้อยห้า
อืมขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
ว้าวลงตัวว่ะ
นั่งลูกนั่งไอ้จ๋อ
ไอ้โจ ดูก่อนใต้นี่เดี๋ยวเขาคันหรือเปล่านะ
เฮ้ย มันจะจบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
กูจะเล่นลิเกอย่ารำคาญว่ะ
กูก็อยากเล่นนี่แหละ และตังกูอะ
เวลาเขานั่งดูเรื่องมันต้องโชะโชะโชะ
กูก็อยากโชว์นี่แหละ ตังกูอะเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวแกล้งลืมอีกเนียนอีก
มึง มึงอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งพูดอะไรอย่าทะลึ่งเขาไม่มีใครให้เปรียบมึงหรอก
ที่เหลือก็เอาไปไง
ฮะ
ก็ที่เหลือก็เอาไป
นี่แหละรอที่เหลืออยู่เนี่ย
แล้วมันเหลือไหมล่ะ
เหลือไหมล่ะ
ไม่เหลือก็ไม่ต้องเอาไปไง
เออ ใช่จบ
นั่นไง เหลืออยู่ลูกหนึ่งกินซะให้หมด
ดูก่อน เอาหล่อนั่นนี่ พูดไปว่าไปใส่ชุดสีเหลือง เนี่ยเขาหล่อเขาหล่อกว่าไอ้สองตัวหมานั่นเยอะเลย
นี่ เจ๊บ้าไงเนี่ยมาคุยคนเดียว
มา หนูคุยกับน้องสาวหนูอยู่มาคุยคนเดียวอะไร
อ๋อไม่ได้คุยคนเดียวคุยกับน้อง
ใช่
น้องชื่ออะไร
น้อง น้อง น้อง
น้องชื่ออะไร
อยากให้แต่ชื่อแช่อิ่มนั่นน่ะ อยากให้แต่ชื่อแช่อิ่มน่ะพี่หนูหนักใจวะ
เออไม่อยากให้ชื่อแช่อิ่ม
ชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้อง สุขา
ฮ่านปวดก็ไปไม่ได้ด้วย คนแน่นหมดเลย
ใช่ถูก
ว่าไง อะไรลูก ได้ยินเปล่าวันนี้เขามาสุขาชนะ ไม่ต้องไปคุยกับเขาหรอกเขาไม่อยากรู้จักมึง
คุยกับใคร
คุยกับน้องชายครับ
มีน้องชายกับเขาด้วยเหรอ
ครับผมน้องสาวมันชื่ออะไรอ่ะ
น้องสุขา
เออน้องผมชื่อชักโครก น้องชักโครก
จะขอ
ขอบคุณค่ะ
บางครั้งก็บางครั้งก็กดไม่ลง
แหมวันนี้ชักโครกนั่งใกล้สุขภัณฑ์เลยนะ
ครับ
ว้ายตายแล้ว
เดี๋ยวก่อน
นี่เคยเข้าร้านสังฆทานบ้างไหม
กูไม่ใช่สุขภัณฑ์
เออเออดีดีดี
เอ้าวางเบาๆเดี๋ยวไมค์ก็พังหรอก
เออไอ้จับนู่นจับนี่พังหมด
เอางี้เดี๋ยวเราจะหันหน้าไปให้เธอเชยชมเอาไหม
วางดังป๊อต วางไมค์ดังป๊อตเอ่อ
เดี๋ยวจะหันไปค่ะ แต่ว่าเราจะต้องนับก่อนเอาไหม
เอ่อ
โอเค โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเราจะหันเลยแล้วกัน เพราะว่า เพราะว่าไม่อยากอันนี้ละ ยื้อเวลามากไอ้นั่นมัน ไอ้นั่นมันกินจนอิ่มละ ไม่ทัน เดี๋ยวนับเลยนะคะ
ครับ
one
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ลูกชิ้น ลูกชิ้น อันนี้ใช่ถุงที่นั่งทับไหมนะ
ได้ได้ลูกชิ้นคืนยัง
แล้วทำไมเหลือไม้น้อยจัง
เออเอาดีๆเอาดีๆเออแบ่งให้ดีๆ
เออเออเอาให้เขาคืนเลย
ให้มันตรงๆหน่อยเออ อันนั้นมึงกินแล้วนะมึงดูนะมันมีสองมาเออน่ะ
เออเออ
เอาไม้เต็มให้เขาเออนั่นแน่
อืม ผักล่ะผัก
ผัก อืม
นี่นี่
เออพี่ก็ต้องแบ่งเขาดิ
ท่านแน่เออให้น้ำจิ้มเขาด้วย
น้ำจิ้ม มา
ผักด้วย
อืม
ฮะ ประชด ประชด
เออไปชดอีกแล้ว
อะไรแค่นี้ประชด มึงมีใจบ้างมึงโตแล้ว มึงบอกว่ารักน้องแค่นี้มึงประชด
เออ
กูก็ให้เขาไปทั้งถุงแล้วนะ
ก็ดีแล้วไงให้ออกไปแหมขนาดห้าร้อยกูยังไม่ได้เลย กูเคยทวงไหมกูก็ไม่ได้ทวง
แล้วมึงพูดถึงใครล่ะ
โอ้โหโอ้โหแค่นี้ทำมันบ่นจะโถห้าร้อยกูยังไม่ได้เจ็บโอ้โหเข้าไปนี่เดี๋ยวตีเนียนด้วย
อย่าพูดเยอะไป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 
กูไปอยู่แล้วค่ะ กูไม่อยากอยู่กับมึงหรอก
กูที่อยากอยู่กับมึงมากบ้างนะมึงถามที่
นู่นนู่นนู่นไปอยู่กับเขานู่นนู่นไปอยู่กับมิตรนู่นมิตร
อ๋อ มิตรภาพ
มิจฉาชีพ มิตรมิตร
เฮ้ยนี่มึงว่าเขาขนาดนี้เลยเหรอน่ะ
แต่กูก็รักเขา
ห้าร้อยแลกสองหมื่นไม่คุ้มเหรอ
อะไร สองหมื่นเอามาวันไหน สองหมื่นเอามาตอนไหน
เออเออเออ
ตั้งนานแล้วเมื่อคืนยังบอกว่าเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้อยู่เลย
ตอนนั้น อ่ะแล้วไปยืมที่ไหน วันนั้นเข้าไปที่บ้าน ยืมที่บ้าน
อืม
อ้าวแล้วมาทวงอะไรที่นี่ ยืมที่ไหนใช้ที่นั่นเว้ยโอ้โหหัวหน้า
เออว่ะ
ยืมที่บ้าน ผมก็ต้องเข้าไปใช้ที่บ้านมาทวงผมที่นี่
เออเออ
ใครจะไปให้ไม่ได้หรอก
เออเออ
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ที่บ้าน
อ๋อแล้วมึงจะไปบ้านเขาเมื่อไหร่น่ะ
ไม่มีกำหนด กูสบายใจถ้ากูไปของกูเอง ยืมที่ไหนใช้ที่นั่นอย่ามาทวงด้วย มึงด้วยอีลกหมาไปไกลไป
อะไรมึงมาพายอะไรกูเนี่ยกูว่าอะไรมึงยัง
เอาพานสิ กูก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่โธ่
ไปถ้าไปไอ้เจ๊กเลี้ยวไป
จิกเลี้ยวแกด่าทุกคืนเลย
ทำไมอะก็มันเลี้ยวจริง ๆ มันเจ๊กจริง
มันเลี้ยวมันก็ไม่ได้เลี้ยวมั่วซั่ว เวลามันจะเลี้ยวมันก็ให้สัญญาณไฟตลอดแหละ
ๆเดี๋ยวกูคิดก่อน
อะไรอะ อะไรกินอะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
อะไรนะ
นี่เห็นอย่างนี้นะ
เออเออ
มันคือไอ้แจ๋งไม่เคี้ยว จริงหนูพูดจริง
อะไรนะ
ไอ้แจ๋งไม่เคี้ยว แปลว่า กูไม่ได้พูด
เก่งเออเก่งเก่งเก่งอะอะไรอีกอะไรอีก
เดี๋ยวกูคิดก่อน
อ่าอะไรอะไร
เน่
อะไรนะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วไม่ใส่กางเกงตัวนี้ทุกวัน
ใช่ไหม
อะไรนะ
น่ะ แล้วมึงก็เผยออกมาแล้ว เขากระซิบมึง
พูดไป
ไปไปไป ไอ้ ไอ้ก็เป็นหมก กูมึงไงวะมึงเอาก็อันนี้แหละ
เห็นหมด
ช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไร หัวหน้าอันนั้นอะไรอะไร
ไอ้กะเป็ดอะไรอะไรเดี๋ยวกูคิดก่อนไปไป
อ่า อ่าอะไร
นี่หืมมึงนี่มันเนี่ย ถูไถไปอีกขอกถลายเอ้ย
กูขอกเท่าไหร่ก็ยังดีอ่ะ ก็ยังดีกว่าคนที่มีแล้ว ใช้เห็นไม่ปั๊มอ่ะ
มึงรู้ได้ยังไง รู้ดีว่ามันว่าหัวหน้านะเนี่ยมันว่าหัวหน้า
ไม่รู้ไม่จริง
จริงๆ ใช่ มันรู้ไม่จริง ปล่อยมันปล่อยมัน วันไอ้นี่อะไร สองเจอสองแล้วก็อะไร ไม่ถึงสามหรอก
อ๋อ